สวัสดีครับ พบกับผมจอสกับ SK Auto Car นะห่างหายไป 2-3 วันนะครับ ก็ ไปสรรหารถมาให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับ ติดตามนะเป็นเจ้าของกัน ซึ่งวันนี้นะก็มีอีกหนึ่งคันนะฮะที่เรียกได้ว่าเป็นตำนานนะฮะรุ่นสู่รุ่นนะครับ หลายๆท่านก็ สำหรับเวลาเราตัวผมเองก็ช่วงวัยรุ่นนะครับ ก็อยากจะเป็นเจ้าของเหลือเกินไอ้รถรุ่นนี้นะครับ จากค่าย Honda นะครับ เป็นตำนานจริงๆนะฮะสำหรับHonda Civic FD นะฮะเป็นต้นตำรับรุ่นสู่รุ่นแล้วรุ่นนี้นะฮะ ที่จะบอกเอามานำเสนอกันนะที่จะบอกว่าเป็นรุ่นเรียกว่าหาได้ยากพอสมควร จริงๆมันก็มีจำนวนจำกัดมีไม่มากนะครับ เป็นเครื่องยนต์ 2,000 ลิตรนะฮะ 2.0 ลิตรนะครับ K20A3 นะฮะสำหรับHonda FD นะ Civic FD นะฮะ 2.0 ลิตรซีดานนะฮะเกียร์ออโตเมติกปี 08 ที่ผมอยากจะเอามานำเสนอ นะครับเป็นรถสวยๆ ที่หลายๆท่านนะครับ อยากเสาะหา นะเป็นเจ้าของกันวันนี้นะฮะสีขาวสวยๆ เรียกว่าเอาไปแล้วไม่ต้องมาปั้นกันอีกนะฮะเรียกว่าจบครบใน ตอนเดียวเลยนะฮะทำให้ท่านเรียบร้อยนะครับ ท่านใดสนใจก็อย่าลืมทักทายเข้ามานะทักกันได้ที่ไหนนะฮะในเพจรถมือสองระยอง SK Auto Car นะฮะจากพวกเราทีมงาน SK Auto Car เอามานำเสนอรถคุณภาพที่นี่ที่เดียว จบเรื่องรถมือสองนะฮะ ก็อย่างเช่นเดิมนะฮะหากันได้อย่างไรมาทดลองขับกันได้นะฮะที่เต็นท์ของเราที่ SK Auto Car อยู่ที่ไหนถนนตะกวนหาดทรายทอง หรือที่เรียกกันว่าตลาดลาวมาบตาพุดจังหวัดระยองนะฮะ จากแยกในนิคมนะฮะ ตัดกับถนน ตัดเข้ามาจากแยกในนิคมนะวิ่งคู่กับถนนสุขุมวิทนะครับจากแยกไฟแดงเข้ามา 800 เมตรนะฮะอยู่ขวามือเท่านั้นเองนะครับ SK Auto Car มีจำหน่ายรถมือสองทุกชนิด ซื้อขายแลกเปลี่ยนทุกชนิดนะครับ ก็ให้ราคาพิเศษนะครับ แล้วก็ขายในราคาพิเศษ โปรพิเศษ ทุกอย่างพิเศษหมดนะครับ ที่เรียกได้ว่า ฟรีดาวน์อย่างไร เหลือ เช่าซื้อได้เงินเพิ่ม เงินเหลือเอากลับบ้านไปเราไม่เอานะครับ ก็มีหลายหลากแคมเปญนะให้ท่านผู้ชมนะฮะท่าน ที่เลือกซื้อนะ เลือกกันได้เลยจะใช้แบบไหนอย่างไร เรามีบริการทุกรูปแบบนะครับ ขึ้นอยู่กับตัวท่านเองและก็เครดิตของตัวท่านนะครับ อย่างไรเช็คเครดิตอย่างไร inbox เข้ามาสอบถาม เรามีแอดมินมีผมจอร์จคุณหมูหวานคุณต่ายตลาดลาวให้คำแนะนำในการเช่าซื้อนะทุกสาขาอาชีพนะครับ วันนี้ก็ได้เรียกได้ว่าด้านหลังของผมนี่เอามานำเสนอกันเป็น Honda อย่างที่บอกไปแล้วนะเป็น Honda Civic FD 2.0 ลิตรนะครับ ตัว EL เรียกว่าตัวท็อปเลยทีเดียว ตัวท็อปที่จะเล่าบอกกันก่อนที่เราจะไปดูชมรถกันนะฮะ ความพิเศษของเขารุ่นนี้ก็คือ เรียกว่าที่บอกว่าไม่ต้องปั้นกันแล้ว นี่คือสเกิร์ตรอบคันล้อแม็กยางมาครบจัดทรงเรียบร้อยนะครับ ตัวรถเขาก็มีในเรื่องของระบบ Airbag ABS มีมาครบถ้วนนะครับ แล้วก็ตัวเกียร์ Paddle Shift นะฮะสามารถเปลี่ยนเกียร์ขับขี่สนุกสนานนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะฮะในเรื่องของระบบความปลอดภัยทั้งก่อนและหลังการเกิดอุบัติเหตุนะครับ มาด้วยระบบ VSC Vehicle Stability Control นะครับ ป้องกันการลื่นไถลนะฮะในระบบ Honda Civic เอามาให้ท่านผู้ชมได้เลือกเป็นเจ้าของกันนะครับ กับพี่ๆน้องๆ พี่ป้าน้าอานะครับ ในราคา 279,000 บาทเท่านั้นนะฮะ เครดิตดีๆนะครับ สามารถ จัดเหลือจัดเกินเอาเงินกลับบ้านได้ด้วยนะครับ รถไม่ได้ขี้เหร่นะครับ ท่านใดสนใจก็เข้ามาเยี่ยมชมกันได้นะครับ หรือจะติดตามได้ในช่อง YouTube Channel MAC ระยองนะครับผมเอาไปลงไว้ในนั้นแล้วสามารถเข้าไป เปรียบเทียบ ดูแลอย่างไร ตรงไหนอย่างไรนะครับ เราจัดทำไว้ให้ครบถ้วนในช่อง YouTube Channel MAC ระยอง แล้วก็มีเรื่องของเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในการเช่าซื้อรถยนต์มือ 2 อีกด้วยนะครับ รวมไปถึง ท่านที่เกิด เรียกว่าประสบอุบัติเหตุทางด้านการเงินนะหรือที่เรียกว่า blacklist นะจะต้องทำอย่างไร หรือไม่อย่างไรก็ inbox เข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ยินดีให้คำแนะนำไม่คิดสตังค์นะครับ มาเดี๋ยวเราไปชมรถกันเลยว่า มีอะไรที่น่าสนใจทำอะไรไปแล้วบ้างนะครับ แต่บอกไว้เลยว่าสมบูรณ์แบบนะ แล้วก็คันนี้กระซิบบอกไว้อย่างนะครับ 279,000 บาท ไม่เคยดมแก๊ส ไม่เคยชนหนัก เข้ามาเยี่ยมชมกันได้ มาเราไปชมกันขอวาบนิดนึงนะครับ แล้วก็อีกข้อนะฮะ วันนี้ผมใช้ไมค์ตัวใหม่นะฮะผมแก้ไขจากไมค์ตัวเก่านะ ท่านใดที่ไม่ได้ยินนะฮะกดหนึ่งแจ้งเข้ามาด้วยนะครับ ว่าไมค์เป็นอย่างไรได้ยินเสียงชัดไหมนะครับ ถ้ากด2แสดงว่าไม่ได้ยินนะฮะ นะมาวาร์ปกันเลยครับ วับ นะ นี่นะครับเป็น Honda Civic นะฮะ FD Dog นะ FD Dog ปี 2008 ปี 08 นะครับ เนี่ยปี 08 สีขาวสวยๆนะฮะ สเกิร์ตรอบคันนะครับ เขาเรียกว่านางฟ้าไหมตัวนี้นะเครื่องยนต์ 2,000 ลิตรนะคือ 2,000 ซีซีนะครับมีแรงม้าอยู่ที่ 155 แรงม้านะแรงบิดอัตราเร่งแซงนะครับที่ 188 นิวตันเมตรนะเรียกว่า ไม่น้อยนะฮะสำหรับรถซีดาน 4 ประตูนะฮะ แม็กขนาด 18 นิ้วนะ 17 นิ้วนะฮะ 21215 45 17 นะครับ 215 45 17 สวยๆเลยแม็ก4วงนะครับ แท้ๆเลยนะฮะสเกิร์ตรอบคันสีขาวเนียนๆนะครับ สปอตไลท์นะ fog light fog lamp นะในกันชนหน้าพร้อมสเกิร์ตนะครับมาในสเกิร์ตเลยสวยงามนะครับ เรียกว่าตัว EL นะฮะ เรียกว่าครบถ้วนในเรื่องของระบบความปลอดภัยแล้วก็ฟังก์ชันการทำงาน ในเรื่องของอำนวยความสะดวกภายในห้องโดยสารนะครับกับผู้ขับขี่ทั้ง multifunction display แล้วก็ cruise control นะฮะตั้งความเร็วอัตโนมัติแล้ว VSC ที่สำคัญป้องกันการลื่นไถลอันนี้เป็นเครื่องยนต์ i-VTEC นะครับ 2,000 ลิตรนะครับ K20A3 นะฮะ4 สูบนะครับน้ำมันเต็มถัง 50 ลิตร เกียร์อัตโนมัติ 5 สปีดนะครับ Honda Civic และที่สำคัญข้างหลังสวยมากเป็นไฟโดนัทนะเป็นตัวแรกนะฮะเป็นตัวแรกที่ผมบอกว่ามันหายากก็เพราะอย่างนี้มีจำนวนจำกัดนะฮะท่านใดที่สนใจนะตามหากันอยู่นะครับมีจำนวนจำกัดจริงๆนะฮะที่หาเก็บกันนะครับเป็นไฟโดนัทนะครับ นี่นะ เป็นไฟโดนัทแล้วก็มีสปอยเลอร์ที่ฝากระโปรงท้ายด้วย นะครับเรามาดูภายในกันอ้อลืมบอกไปว่า ตัว Civic รุ่นนี้นะครับช่วงล่างนะครับถ้าเทียบแล้วนะฮะ สามารถเอาไปตกแต่งแล้วก็ที่นิยมกันมากมายที่น้องๆพี่ๆเพื่อนๆนะสามารถเอาไป adjust หรือปรับปรุง เพิ่มเติมนะครับ ช่วงล่างได้นะฮะตัวนี้ด้านล่างระบบเบรกเป็น ABS แล้วก็ดิสเบรก4ล้อนะครับทั้งหน้าและหลังนะไม่ใช่ดำนะครับ สวยงามนะครับเบาะภายในจะเป็นโทนสีเบจตัดสีดำนะครับ นี่อันนี้ด้านหลังนะ สะอาดสะอ้านนะเลี่ยมๆเลยนะครับ สะอาดสะอ้านเลี่ยมๆเลยนะครับสีเบจตัดสีดำนะฮะแผงประตูเดิมๆนะครับ นี่นะฮะ ผมลืมให้ดูข้างหลังไปเดี๋ยวเปิดข้างหลังให้ดูเลย นะครับ ว่าสวยงามขนาดไหนไหนไหนนะครับ นี่นะครับ นะ กว้างขวางจะบอกว่ากว้างขวาง <laughs> นี่ฮะ ไม่เคยดมแก๊สไม่มีถังแก๊สแน่นอนครับลอน ยางอะไหล่ด้านหลังยังสวยๆอยู่เลย นะครับไม่มีรอยชนหนักแน่นอนเข้ามาตรวจสอบกันได้นะครับ ท่านใดสนใจนะ 279,000 บาทเท่านั้นนะครับ ฮะก่อนตัดสินใจยินดีนะเข้ามาทดลองขับกันได้นะครับนี่นะสีดำตัดสีเบจ นะครับ SRS Airbag ผู้ขับขี่ผู้โดยสารมาครบถ้วนวิทยุ CD MP3 นะครับ เกียร์อัตโนมัติ 5 สปีดนะครับ พวงมาลัย power นะครับ3ก้านเดี๋ยวเราไปลองสตาร์ทกันดู นะครับ คันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะต้องเอาไปดำเนินการในเรื่องของเปลี่ยนถ่ายของเหลวอีกนะครับท่านใดสนใจ inbox ทักเข้ามานะครับหรือจะจับจองเป็นเจ้าของที่ตามหากันอยู่ก็ยินดีนะครับเข้ามาได้เลย นะครับง่ายๆนะทักเข้ามา ไม่ยากนะฮะในเพจรถมือสองระยอง SK Auto Car นะครับ มาเดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทกันดูเลย แต่ก่อนสตาร์ทนี่นะฮะ ก็จะมีนิดนึงนะครับ กระจก มองข้างไฟฟ้าทั้งสี่กระจกมองข้างปรับพับเก็บไฟฟ้านะครับระบบ central lock นะครับกระจกประตูไฟฟ้าทั้ง4บานนะครับ แล้วก็จะมีระบบ VSC ตัวนี้นะฮะ Vehicle Stability Control นะครับ นี่นะป้องกันการลื่นไถลนะครับ และที่สำคัญที่ผมบอกไปแล้วมี Paddle Shift ที่พวงมาลัยนะที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่ด้านหลังนี่นะฮะนี่ ตัวนี้นะ สามารถปรับเปลี่ยนเกียร์เป็นแบบ manual ได้นะครับ ง่ายๆนะเพียงไม่ต้อง ใช้ปลายนิ้วสัมผัสเวลาขับขี่นะฮะ ไมล์กิโล อยู่ที่เดี๋ยวนะฮะ 172,634 กิโลนะครับ 172,634 กิโลปี 08 ถือว่าไม่น้อยนะ นี่นะเป็นไมล์2ชั้นนะเอกลักษณ์ของ Civic ตัวนี้อยู่แล้วนะครับวิทยุ CD MP3 Air Digital นะครับ นี่นะ Air Digital ใช้งานได้หมดนะครับสวยงาม พวงมาลัยด้านซ้ายนี่นะเป็น multifunction display control เครื่องเสียงนะครับด้านขวาเป็นระบบ Cruise Control นะฮะตั้งความเร็วอัตโนมัตินะครับง่ายๆนะฮะใช้งานง่ายๆเพื่อ ไม่ให้ผู้ขับขี่นะละสายตาจากการขับขี่ในการปรับเปลี่ยนเครื่องเสียงนะครับ เรียกได้ว่ามาแบบสะดวกสะดวกและให้ความปลอดภัยแล้วก็ที่พวงมาลัยก็ยังมีถุงลมนิรภัย SRS Airbag อีกด้วยนะครับ นะ ผมชอบสไตล์เบาะของCivic มากเลยเรียกว่าเหมือนกับเบาะ bucket seat bucket seat คือเบาะเหมือนเบาะรถแข่งนะฮะที่โอบอุ้มสรีระของผู้ขับขี่และผู้โดยสารนะครับเวลาเกิดอุบัติเหตุจะได้ล็อกไว้กับตัวเบาะ เหมือนเบาะเครื่องบินนะว่ากันง่ายๆเลยนะครับ นะ ราคา 279,000 บาทนะครับ ก็ขอเรียกได้ว่าเช่นเดิมนะขอสงวนสิทธิ์นะใครมาก่อนได้ก่อนนะครับสำหรับCivic FD นะ 2.0 ลิตรนะครับปี 08 279,000 บาทเดี๋ยวเรามาชมห้องเครื่องยนต์กันว่าเป็นอย่างไรนะครับ นะ FC ท่านใดสนใจก็ inbox เข้ามาสอบถามกันได้นะฮะ รถมีสำรองนะ เช็คนัดหมายเข้ามาจะมาทดลองขับจะมาเยี่ยมชมได้เลยนะครับอยู่ที่ SK Auto Car ตลาดลาวมาบตาพุธจังหวัดระยองนะครับมาเดี๋ยวเรามาชมห้องเครื่องยนต์กันว่าเป็นอย่างไรสวยงามขนาดไหนไหนไหนนะครับสักครู่ เป็นเครื่องยนต์ 2,000 ซีซีนะ อย่างที่บอกไปแล้วว่า K20 A3 นะครับ K20 A3 นะฮะเครื่องยนต์สวยๆบล็อกสวยๆเลย นะครับ นี่นะ K20 A3 สวยๆ นะครับ ตะเข็บเดิมๆนะฮะ เรียมซุ้มล้อเดิมนะครับ สวยงาม นะ ฝานี่ไม่มีเดี๋ยวผมหาฝานี่มาใส่ระบบ ABS นะครับ ท่านใดสนใจนะฮะ inbox เข้ามาได้เลยนะฮะสอบถามเข้ามาได้เลย ฝากระโปรงเดิมนะฮะตะเข็บฝากระโปรงเดิม นะครับ นี่นะ แม่อันนี้ยังอยู่เลย นะครับ แต่เจ้าของเดิมรักษามากเลยนะคันนี้เรียกได้ว่าสวยงาม นะครับ เลี่ยมๆเลย นะครับ ว่ากันมาเลยนะฮะท่านใดสนใจนะครับกับ Honda Civic นะครับ FD 2.0 ลิตรนะครับเดี๋ยวปิดฝาโปร่งแป๊บหนึ่งทุกสาขาอาชีพนะครับท่านใดสนใจและก็นอกเหนือจาก Civic FD นะฮะเราก็ยังมีอีกมากมายแต่วันนี้ขอนำเสนอนะคัน Civic FD 2.0 ลิตรนะครับซีดาน4 ประตูออโตเมติก 5 สปีดปี 08 279,000 บาทเท่านั้นนะครับท่านใดสนใจก็ยินดีนะฮะ inbox เข้ามาสอบถามนัดหมายกันเข้ามาทุกสาขาอาชีพเรามาว่ากันต่อสาขาอาชีพใดนะฮะในการเช่าซื้อได้บ้างนะทุกสาขาอาชีพอย่างที่บอกไปแล้วมนุษย์เงินเดือนนะฮะ ใบรับรองเงินเดือนหรือสลิปเงินเดือนย้อนหลัง3เดือน statement ย้อนหลัง6เดือน ค้าขายนะฮะใบทะเบียนการค้าใบเสียภาษีเหล้าบุหรี่หรือใบสัญญาเช่าร้านนะครับเงินผ่านบัญชียิ่งดีนะฮะท่านใดที่เป็นข้าราชการรัฐวิสาหกิจบัตรประจำตัวข้าราชการหนังสือรับรองจากหน่วยงานของท่านในเรื่องของรายได้ นะครับ statement ผ่านบัญชี6เดือนย้อนหลังนะครับแล้วก็ท่านใดที่มีกิจการเป็นของตัวเองค้าขายบนเพจออนไลน์นะฮะการซื้อของสินค้าเข้ามาจำหน่ายในร้านของท่านนะเก็บใบเสร็จเอาไว้มาสำแดงนะครับท่านเป็นชาวไร่ชาวสวนชาวเกษตรกรก็หนังสือ บุ๊กเขียวนะฮะ เข้าเป็นร่วมเกษตรกรนะขึ้นทะเบียนเกษตรกรนะครับหรือ โฉนดพื้นที่ทำกินนะฮะสามารถเอามาสำแดงในการเช่าซื้อรถยนต์มือสองหรือรถ ป้ายแดงหรือทำธุรกรรมทางด้านการเงินได้หมดนะครับ ติดปัญหาอย่างไรนะผิดหวังจากที่ไหนนะยินดีนะ inbox เข้ามาสอบถามนะครับให้คำปรึกษาไม่คิดสตังค์นะครับสำหรับพวกเราชาว SK Auto Car อย่างที่บอกไปแล้วมีผมจอร์จคุณหมูหวานคุณต่ายตลาดเราให้คำแนะนำในการเช่าซื้อทุกสาขาที่ที่นี่ที่เดียวจบเรื่องรถมือสองนะครับ ก็ฝากกันไว้ด้วยสำหรับ Honda Civic FD 2.0 ลิตรนะฮะคันนี้ปี 08 279,000 บาท แล้วยังมีอีกมากมายนะฮะสำหรับที่เต็นท์ตอนนี้นะครับท่านยังสามารถเข้ามาเยี่ยมชมในรุ่นอื่นๆอีกมากมายนะครับแล้วก็เราก็จัดโปรอย่างที่บอกว่า ฟรีดาวฟรีทุก ผมตั้งธงไว้อยู่แล้วนะฟรีดาวทุกรุ่นทุกแบบทุกสไตล์นะครับขออย่างเดียวมาเช็คเครดิตของตัวท่านเองขึ้นอยู่กับเครดิตของตัวท่านเองมากน้อยอย่างไรมาคุยกันง่ายๆนะครับกับพวกเราชาว SK Auto Car นะครับสุดท้ายนี้ก่อนลาจากการโควิด -19 ยังไม่ได้หมดไปนะครับ ลูกเล็กเด็กแดงคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายนะต้องระวัง เป็นพิเศษนะครับในเรื่องของไข้หวัดโควิด -19 แล้วก็ยังมีไข้หวัดใหญ่แล้วก็ยังมี ฝีดาษมังกี้อีกนะฮะเดี๋ยวนี้โรคภัยไข้เจ็บมากมายแล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพรักษาความสะอาดกันด้วยออกนอกบ้านใส่แมสล้างมือ นะครับรักษาความสะอาดนะครับแล้วเรามาชมกันว่ารถ SK Auto Car มีรถสวยๆมานำเสนอนะวันนี้วันเสาร์ก็ขอให้เป็นเสาร์ที่สดใสนะครับขอลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันในรีวิวหน้านะครับแต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยจะขอบคุณเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับแล้วก็ขอขอบคุณคุณลูกค้าที่ไว้วางใจในการจองและก็ทำสัญญากับพวกเราชาว SK Auto Car นะครับท่านใดอยากได้แบบนี้บ้าง จองเข้ามาสวัสดีครับบ๊ายบาย